รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
เพิ่มความมั่นใจไม่ซ้ำใครด้วยสารส้มระงับเหงื่อระงับกลิ่นกายบอดี้ร็อก เลือกหาการออกแบบสระว่ายน้ำวัสดุอุปกรณ์และเคมีภัณฑ์เลือกหานิก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม เอฟ วินัยเล้าใจขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Next Station ครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมที่น่าสนใจทั่วทั้ง Pattaya ครับ สำหรับเทปนี้นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนตามผมมาเลยครับ และตอนนี้นะฮะผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ครับถนนสาย Pattaya นาเกลือครับตรงจุดนี้นะฮะจะเป็นจุดที่มีการเล่นน้ำในวันไหลวันที่ สิบแปด มากพิเศษครับเพราะจุดนี้นะฮะเป็นจุดที่มีแหล่งขายของและกิจกรรมมากมายนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะฮะว่าปีที่ผ่านมานะครับจะสนุกสนานแค่ไหนครับเชิญครับ คุณผู้ชมครับและจุดนี้นะฮะจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการเล่นน้ำในวันไหลวันที่ สิบเก้า เมษายนนั่นเองนะครับ ตรงจุดนี้นะจะมีการเล่นน้ำอย่างหนาแน่นเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าตรงจุดนี้นะครับจะมีน้ำพุอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านหลังผมนั่นเองนะครับ นักท่องเที่ยวนะฮะจะมาเล่นน้ำมาที่นี่นะฮะและบางส่วนก็จะมีการลงเล่นน้ำในจุดน้ำพุตรงวงเวียนปรมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวจุดหนึ่งนะฮะผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของชายหาด Pattaya นะฮะว่าจะมีกิจกรรมหรือมีอะไรเป็น special ของปีนี้ครับ และตรงนี้นะครับเป็นไฮไลท์ของงานในวันที่ สิบเก้า เมษายนเลยนะฮะนั่นก็คืองานวันไหล Pattaya นั่นเองครับ ตรงจุดนี้นะฮะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ เป็นจุดที่มีปลาโลมาฮะ วางเรียงรายกันอยู่สองฝั่งข้างทางเลยครับ ตรงนี้นะฮะในวันที่ สิบเก้า นะครับจะมีการ ปล่อยน้ำจากปลาโลมาพวกนี้นะฮะเพื่อให้เป็นเหมือนอุโมงค์น้ำนั่นเองนะครับผม ในวันที่ สิบเก้า นะฮะคุณผู้ชมถ้าอยากมาสนุกสนานอยากมาเล่นน้ำจากปลาโลมาสวยๆพวกนี้นะฮะเชิญได้ครับที่นี่ครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศงานในปีก่อนๆดีกว่าฮะว่างานวันไหล Pattaya จะสนุกสนานแค่ไหนเชิญครับ
พี่ครับมีไฟไหมครับ
พี่ขอไฟหน่อย
หนูดูดเองจริงเหรอ
บุหรี่มันมียาพิษ
มันทำให้หน้าเหี่ยวด้วยนะ
สูบบุหรี่แต่ก็ตายเร็วไม่ไม่อยากอยู่เล่นนานๆเหรอ
มันไม่ดีรู้เปล่า สูบแล้วเป็นทั้งมะเร็งปอดถุงลมโป่งพอง
ไม่ดีแล้วพี่ดูดทำไมล่ะคะ
ไม่ต้องไปหาจากไหนหรอก กลิ่นมันมาจากพี่นั่นแหละ สารส้มระงับกลิ่นกายบอดี้ร็อก มั่นใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ติดตามแฟนเพจเราได้ที่
คนไทยอ้วนลงพุงกันแค่ไหน โลกเราอาจไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด เรากำลังเผชิญกับความท้าทายจากโรคร้ายในรูปแบบใหม่ นั่นคือ โรคอ้วนลงพุง จากผลสำรวจพบว่าหนึ่งในสามของคนไทยอ้วนลงพุง คนไทยรู้เรื่องโภชนาการแค่ไหน เราได้ทำงานวิจัยสองชุด เริ่มแรกเราลองมาเช็คความเข้าใจเรื่องพลังงานที่ได้รับจากการปรุงอาหารที่แตกต่างกัน คือต้ม ทอด แล้วก็เจียวกันนะครับ คุณทราบไหมครับว่าไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ประเภทไหนให้พลังงานสูงที่สุด จากการสัมภาษณ์ ห้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเป็นไข่ต้มและไข่ดาว ทั้งๆที่ไข่เจียวให้พลังงานสูงกว่าไข่ต้มถึงสามเท่า ดังนั้นหากเราไม่ได้ใช้พลังงานมาก ก็เลือกกินอาหารต้ม อบ นึ่ง ยำ ลวก ตุ๋น เพื่อลดพุงกันเถอะครับ ตามหลักโภชนาการแล้ว เราไม่ควรบริโภคน้ำตาลนอกมื้ออาหารเกิน หก ช้อนชาต่อวัน แต่มาลองดูกันสิครับว่า เครื่องดื่มยอดนิยมที่เราดื่มกันในแต่ละวัน มีน้ำตาลเท่าไหร่กันบ้าง เครื่องดื่มยอดนิยมเหล่านี้มีปริมาณน้ำตาลเกิน หก ช้อนชาทั้งสิ้น ถ้าไม่ต้องการพุงหันมาดื่มน้ำเปล่าแทนดีกว่านะครับ ที่ไหนมีพุงที่นั่นเสี่ยงต่อการมีโรค ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ลดพุงลดโรคกันนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อินเทอร์เน็ตใครๆก็สามารถใช้งานได้ไม่ยาก กับโปรโมชั่นใหม่คู่ซี้ฟรีเวอร์ค่าติดอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงกับ บี ที วี วันนี้ ไม่ว่าคุณจะอัปโหลด ดาวน์โหลด ดูหนัง ฟังเพลง แชร์ หรือแชทกับเพื่อนๆคลายเหงา ก็สามารถทำได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุด มั่นใจด้วยสายสัญญาณไฟเบอร์ออปติกที่จะเชื่อมต่อคุณให้เข้ากับยุคดิจิตอลได้อย่างลงตัว และแถมคู่ซี้ดูฟรี บี ที วี Cable อย่างจุใจมากกว่า เก้าสิบเจ็ด ช่อง ติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ สาม แปด สอง สอง ห้า สาม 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 มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว บี ที วี ติดเลยชีวิตดีดี
และในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับสวนสาธารณะลานโพนาเกลือแห่งนี้นะฮะจะถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานกองข้าวเมือง Pattaya ครับ งานกองข้าวเมือง Pattaya นะฮะจะถูกแบ่งเป็นสองช่วงนะครับคือในช่วงเช้าและช่วงค่ำโดยในช่วงเช้านะฮะจะมีนายอิทธิพลคุณปลื้มนะครับเข้ามาร่วมตักบาตรในงานด้วยนะฮะส่วนในช่วงค่ำครับสถานที่แห่งนี้นะฮะจะถูกใช้เป็นพิธีกองข้าวนะฮะและมีมินิคอนเสิร์ตของเหล่าบรรดานักร้องศิลปินลูกทุ่งนะครับ คุณผู้ชมนะครับที่สนใจนำเข้ามาร่วมงานในวันที่ ยี่สิบ นะฮะสามารถเข้ามาร่วมรับชมงานแห่งนี้ได้เลยนะครับ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตร
งานกองข้าวนะครับเป็นพิธีท้องถิ่นของจังหวัดชลบุรี โดยมีการสืบทอดต่อกันมานะครับ ตามประวัติเล่าว่าประเพณีกองข้าวจัดขึ้นในหลายอำเภออาทิเช่นอำเภอเมืองชลบุรีอำเภอศรีราชาอำเภอบางละมุง อำเภอพนัสนิคมและอำเภออื่นๆอีกมากมายครับ ต่อมาเวลาล่วงเลยผ่านไปในบางพื้นที่ประเพณีนี้จึงได้เลือนหายไปครับ ในอดีตเมื่อถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี ชาวบ้านจะนัดหมายกันนำสำรับข้าวปลาอาหารทั้งคาวหวานออกมากองรวมกันแล้วเชิญภูตผีทั้งหลายนะครับ มาร่วมกินปีละครั้ง โดยเชื่อว่าภูตผีจะไม่ทำอันตรายชีวิตครอบครัวหรือทรัพย์สินของตนเอง หลังพิธีเซ่นไหว้นะครับ ชาวบ้านจะล้อมวงรับประทานอาหารร่วมกันครับ โดยมีการร้องรำทำเพลง การละเล่นสนุกสนาน มีเกร็ดว่าทุกคนจะไม่นำอาหารที่เหลือกลับบ้าน แต่จะทิ้งไว้เพื่อเป็นทานแก่สัตว์ครับ กำหนดการจัดงานประเพณีกองข้าว มักจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ เมษายนของทุกปีครับ สถานที่จัดงานประเพณีกองข้าวเมือง Pattaya หรือว่ากองข้าวนาเกลือนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณสวนสาธารณะลานโพนั่นเอง กิจกรรมประเพณีกองข้าวเมือง Pattaya หรือนาเกลือนะครับ จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย อาทิเช่น การแข่งขันยิงหนังสติ๊ก แข่งขันตะกร้อลอดบ่วง แข่งขันปริศนาคำกลอน หรือทายโจ๊กนั่นเองนะครับ เล่นเกมทายปัญหา มวยทะเล การแสดงศิลปะการต่อสู้ และปีนเสาน้ำมันครับ ในช่วงเย็นในส่วนของการจัดพิธีเวลา หกโมงเย็นนะครับ จะมีพิธีบวงสรวงกองข้าว และขบวนแห่นางฟ้าเทวดา ขบวนแห่ผีป่า การออกร้านอาหารของชุมชนและหน่วยงานราชการครับ และมีการแสดงของศิลปินลูกทุ่งต่างๆ มากมายครับ
กันเอ่ย
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป รานต์สำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Next Station ในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้านะฮะ Next Station จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน อย่าลืมติดตามชมในวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนิกวิศวกรรม Body Rock นะฮะ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ผมและรายการ Next Station คงต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ